2 นาทีกับตลาดรถไฟศรีนครินทร์ค่ะ บรรยากาศในวันที่ 10 เมษายน 2564 อันนี้เราจะอยู่ชั้น 2 นะคะ คนไม่เยอะนะ บางตา
ที่เห็ดฟางไม่มีนะครับ
เห็ดฟางหมด ก็ยังไม่เอา
อันนี้เราอยู่ร้านแจ่วฮ้อนโบราณชั้น 2 นะคะ
ขอบคุณมากครับตีเล็กด้วยนะครับ
นี่
อีกหนึ่งถาดครับคุณ
ฝั่งตรงข้ามจะเป็นร้านสเต็กบุญมี ที่นี่มีหลายร้านแล้วก็ร้านก็เปิดค่อนข้างเยอะนะคะ ร้านอาหารก็มีทั้งโซนเนี้ยค่ะ ทั้งอาคารเลย มีแต่อาหาร
คุณลูกค้าท่านใดทานข้าวเยอะทานข้าว
เมนูเด็ดที่นี่ก็คงจะเป็นกะเพราถาดแล้วนะ
ไข่ดาวเพิ่มฟรีได้เช่นเดียวกัน
แต่ตอนนี้ เราสั่งแจ่วฮ้อนกันปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ลองชิมน้ำซุปดู สูตรจริง
น้ำซุปเขาว่าสุดจริงใช่ไหม ระหว่างที่ยังไม่ต้ม น้ำซุปเขาออกใสๆนะ แต่มีกลิ่นหอมของตะไคร้นะ โอ้หอมตะไคร้ หอม น้ำซุปอ่อนๆ รสชาติไม่จัดจ้าน เดี๋ยวพอใช้จุ่มเนื้อหมูลงไปน่าจะพอดีล่ะ รสชาติอ่อนๆ หอมๆ สมุนไพร มื้อเย็นเหมาะมาก ราคาสตาร์ทเป็นเซตอยู่ที่ 250 บาท มี top up ได้ นี่ แจ่วฮ้อนโบราณ และหมูกระทะ ใครชอบแบบไหนก็เลือกได้เลยจ้ะ รับลมที่กกกเล็กน้อย อันนี้เป็นเซตที่เราเลือกไปค่ะ ชุดหมูไซส์เล็กก็จะได้ ก็จานใหญ่เหมือนกันนะ ปึ๊บ ได้หมู ได้ตับนะคะ หมูส่วนต่างๆ ไข่หนึ่งลูก แล้วก็ผัก ผักนี้เราสั่งเพิ่มได้ค่ะ มาม่าเราก็สั่งเพิ่มเติมเป็นท็อปปิ้ง โอ้ ใครชอบมันกุ้งแม่น้ำนี่ ก็จะมีใส่เป็น option เสริม ทานร้อนๆ อุ่นๆ ก่อนนอน
ครับเชิญครับ
bye bye เลย 2 นาทีแล้ว ปุ๊บ